สวัสดีค่ะแม่น้องพิมสวัสดีค่ะไม่ได้พบเจอกันโดนแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
แม่นจ้ะ <laughs> เงียบหายไปโดนเนาะ
เพิ่งน้องพิมกับว่าค่อยว่างเนาะค่ะ ไปรับงานลำเนาะ
แม่นจ้ะไปร่ำบวงสรวงค่ะ
ไปรับงานบวงสรวง มากับบ่พอแน่ทั้งโทรกับบ่ติดแน่
แม่นจ้ะซิมอันนั้นมันหายเด้
โทรศัพท์บอก
แม่นค่ะ ซิมเก่า
โอ้โทรซิมเกาห้าง
เบอร์หาย แม่นจ้ะโทรศัพท์ก็ห้างพร้อม
เอาหาย ทางว่าอยู่โทรก็บ่ติดมือขึ้นเห็นติ้งไปคือเงียบแท้ว่าสั่นเด้ก็เลยได้มาหานี่นะ
มันเจอฝ้ามือแต่มันก็ได้ใส่ได้แม่น
บอก
<laughs> สายแม่มันขาด
ค่ะเจอว่ามือก็เลยกลับมา
แม่นจ้ะ
ลูกก็ว่าอยู่เอ้าเป็นหยังพี่โอก็บ่โทรหาจักเทื่อสินี่
แม่น้องพิมพ์ตบ แม่น้องพิมพ์ตบก็เลยผ่ามันก็เลยขึ้นมาแต่มันก็เริ่มอีกคือเก่าแล้วล่ะเริ่มแป๊บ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 อีกแล้ว
ค่ะ อืม เดี๋ยวได้เบอร์ใหม่มาแล้วมันบ่
แม่น
ถ้าได้ยามมาจังกันให้ขึ้นใน FC เบิ่งเนาะหาหาเพิ่นอยากส่งธูปโทรติดต่อพี่โอส่งธูปส่งหยังมาให้คือจังเก่าเนาะ
จ้ะแม่น
จ้ะ ฝันไปงวดนี้ค่ะ
ฝันนะที่จ้ะแต่ว่าฝันสั่นๆคือเก่าแล้วแม่น้องพิมพ์มาฝันยาว
บ่อ๋อ ออกไกลๆก็แม่งพี่มังบอกคอย ค่ะเล่าเลยได้อค่ะ
ฟันแรกบ่
เอาเอาที่แรกๆเลยเด้อค่ะ
ฝันแรกกับฝันเกี่ยวกับสารปูเขานี่แหละจ้ะฝันว่าเห็น เห็นมีมียิ่ง ที่แรกเห็นมีมียิ่งผู้หนึ่งจ้ะมานอนอยู่ใต้ศาลปูแต่ว่าแม่ของพี่ก็เลยเหลียวเบิงเหลียวเบิงเป็นใส่สุดไทยเลยจ้ะบัดพ่อแม่ของพี่เหลียวเบิงทั้งข้างล่างน่ะ เพื่อจะเป็น
เป็นงู
เป็นงูถ้าแต่ทั้งเทิงเนี่ยสิเป็นใส่สุดไทยเป็นผู้เป็นแม่ยิ่ง
โอ้ยว่าแล้วก็คนหัวลูกก็สิบ่แม่น
แต่ว่าทั้ง
นั่นแม่ยาบอกยา
จ้ะแต่ว่าทั้งล่าง
นี่บ่
งู
นี่สิเป็นงูเขามานอนอยู่ทั้งล่างนี่ได้อจ้ะ
คนนี้เขาอีหลีได้มาเนี่ยจักเป็นหยัง
เป็นก็จังเป็นช่องเป็นช่องนี่แหละ
อืม
เว้าเรื่องนี้ขนลุก
อืม
นั่นล่ะ
ตลอดเลย
อัน แม่น้องพิมพ์ที่แรกกะว่าห่วยฉันว่าเลเลขสิเพราะเขาสารปูว่าเพราะว่าบ้านเลขที่ปูไหมแม่น้องพิมพ์มัก
โอ้ จ้ะ
บ้านเลขที่ปู่เนี่ยแปดห้าหนึ่งบ่
แม่นจ้ะ
แปดห้าหนึ่ง
สามหกสาม
เจ็ด อิหยังสามหกสาม
จากทับสามหกสามเนาะ
แต่ว่าก็เป็นเลขแม่น้องพิมพ์กับแปดหาหนึ่งกับเจ็ดหาหนึ่ง
เลข
มักเจ็ดหาหนึ่ง
โอ้มักเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าคันว่างูเนาะ
คันแม่นคันแม่นนั่นแม่น้องพิมพ์ตีเนาะ
จ้ะ
อิหยังก็แปดห้าหนึ่ง
บ้านเลขที่ปูจ้ะแปดหาหนึ่ง
บ้านเลขที่
อืม
แปดห้าหนึ่ง
ฟันอันเดียวนี่บ่
เมื่อคืนกับฝันนี่จ้ะฝันสั่นๆอีกคือเก่าล่ะฝันว่าอัน มีไก่หมอเขามาตรวจแม่น้องพิมพ์ว่าอันผู้ใดสิเป็นอันโรคอีหยังแน่ว่าสั่นเป็นหยังคือมีไก่หน่อยนอนตายหลายแท้ว่าสั่นมาถามแม่น้องพิมพ์แม่แม่น้องพิมพ์ก็เลยไปตรวจก็เลยเดมือไปให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็เลยว่าเอ้าแม่น้องพิมพ์สิบ่ติดซะบ่ว่าสั่นเห็นมีน้องอยู่นี่เขาก็เลยเอาอันเอาน้องแม่น้องพิมพ์อยู่ฝ่ามือนี่ล่ะก็เลยยื่นมือไปให้เขาอยู่จังซี่ล่ะ
หนอง
อืม
จ้ะยื่นมือไปหานี่จังซี่ล่ะ
ยื่นไปหา
อืม
มันฝันมีเป็นคือจังรูปน้องอยู่นี่น้อยหนึงเขาก็เลยขีบออกไปไปตรวจ
อืม
นอน
ว่าย่านแม่น้องพิมพ์ติดเสียว่าซั่นว่าว่าเดี๋ยวเบิ่งมันก็เป็นไก่ไก่ตายห้าหลายแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าไก่ไก่น้อยเต็มเลยเลยจ้ะนอนข้างแม่น้องพิมพ์ไก่น้อยมีแต่ไก่ตายห้าทั้งนั้นเด้
อืม
แม่น้องพิมพ์ก็ตีบ่เป็นดอก
มันมาอีกแล้วบ่
ใกล้กับเก่า
ไก่ตาย
เนาะ
ไก่น้อยก็หนึ่งแหล้ว
แต่ว่าก็คือตาย
น้องบอมที่ขายอยู่ในมือไหม
อืมเวลาหนึ่งน่ะ
ตายพร้อมเลยค่ะ
อ่า
เนาะ
น้อง
หมอไม่ยิ่งได้เขาดึงเอาน้องออก
น้องกับหนึ่งมือกับหาบ่
อืม
ให้พร้อมดึงน้องออกให้เขาจะเอาไปตรวจว่าซั่น
ก็คนหัวลูก
อืม
แปดหาหนึ่งเก้าเงียบกว่าบางหนึ่ง
หยาบหยาบอยู่
อืมคันได้ฟันนี่สุดยอดอีหลีเดิเนาะ
ไก่กับเก่าเนาะ
แต่ว่าฝันสันแม่น้องพี่เป็นคนที่ฝันสัน
ค่ะ ฟันสั่นแต่ว่าแม่นนี่ติ
ฝันบ่ยาว
ฟันสั่นแต่
จ้ะฝันสันสัน
อันนั้นอยู่ดิเป็นอยู่ดิเป็น
ก็คือเที่ยวนั่นแล้วที่อ่าแม่น้องพิมพ์โทรบอกนะว่าฝันว่าได้เอาทองไปขาย
เลขอยู่
เขาให้เงินหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยบ่
หกร้อยหนึ่งพันหกร้อย
ก็ยังออก
แม่นมันก็ออกหนึ่งหกศูนย์เนี่ย
หนึ่งหกแล้วก็มาออกเองตอนนั้นที่หนึ่งสองศูนย์ตรงๆเลยนะ
นั่นแหละ
แม่น
ที่ว่าเขาเงียนก็จ้างไปงานเงียนก็พันสองน่ะ
นั่นเอียงเนาะ
แม่น้องพี่ได้ตีหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองมันก็ออกศูนย์หนึ่งสองของวันน่ะเนาะ
แม่น
สุดยอดดิ
ฟันก็สิบ่ออกนี่แหละเนาะ
แม่นฝันสั่นๆ
แม่นฝันสันๆฝันจิลิต
ฟันก็สิบ่ออกนี่แหม
ค่ะ
ก็จำความได้แต่ว่านอกนั้นก็คือว่าจำบ่ค่อยได้จ้ะแต่ว่าฝันฝันแบบกันก็จังสิล่ะฝันซ้ำนี่แล้วก็หูเมียขึ้นมาเลย
อื ม
แม่นพิมพ์สิฝันจังซี่
อันฝันเห็นเห็นนั่นอ่างูโคเครื่องหนึ่งคนเครื่องหนึ่งตองหวดเป็นมาค่ะนี่
แม่น
อันนี้คือขึ้นตองหวด
แม่นแม่นจ้ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งฝันได้ประมาณสี่ห้ามื้อเนี่ย
อืมแล้วแล้วก็มาขึ้นล่าสุดมาฝันว่า
ฝันเนี่ย แม่นฝันน้องนี่แหละไก่ตายอยู่ข้างเต็มเลย
เห็นไก่
กับปูย่านี่แหล้วงูเครื่องค้นเครื่องอันนั้นเนาะ
แต่ว่ามีเดี๋ยวแม่ของพี่เบิ่งมีแต่แม่ยิ่งเลยจ้ะแต่ว่าบ่แม่นว่ามีองค์เดียวเด้เห็น
เนาะ ไม่แต่ไม่ยิ่ง
แต่ว่า
หลายจ้ะ
คันแม่น้องพี่
แต่ว่าเพิ่นมานอนอยู่ใต้นี่
อืม
แม่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
นี่มานอนอยู่ใต้นี่ แม่ของพี่เดียวเบิ่งโอ้ใส่สุดไทยแต่ว่าพอเลี้ยวไปเป็นเห็นเป็นลูกงูเพิ่
ตั้งแต่ตั้งแต่ทาง ทางช่องมานี่คันแม่น้อง
เป็น
นกำลัง
พี่ฝัน
งู
เลื้อยขึ้นโคดเข้ามา
คักอยู่นี่
อืม
นอนนี่นี่เพิ่นก็เลี้ยวเบิ่งแม่ของพี่เด้เลี้ยวเขาเพิ่นก็ไปนอนลงนั่นล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเครื่องหนึงนี่คือเป็นเป็นคน
มานอนอยู่ศาล
เป็นคน
จ้ะแม่นแต่ว่าใส่สุดไทยสุดล่ำ
เครื่องคนเครื่องเครื่องงูเครื่องนาคนั่นล่ะไป
แม่นจ้ะแต่ว่าข้างล่างไปนี่คือเป็น เป็นงู
ก็สิคืออยู่ในรูปนั่นแหล้วเนาะปู่ย่าเนาะญาติคนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งเป็นงูเนาะ
แม่น แต่ว่าในความฝันแม่ของพี่ก็เดี๋ยวเบิ่งได้ว่าอีหยังมันคือเป็นลักษณะนั้นก็เลี้ยวเบิ่งในความฝันน่ะ
เลื่อยเขามาในนี่เห็นบ่ค่ะ
ก็เบิ่ง แม่นน่ะนอนอยู่ใต้นี่แหละใต้ศาลปู่เฮานี่แหละ
โอ้แต่ว่าในนี่ก็มีเลขอยู่ที่เหลียวขึ้นไปนี่
แล้วก็เป็นบ้านเลขที่ปู่
นั่นแหล้ว
บ้านเลขที่มันสิอยู่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เพิ่นนี่แหล้ว
เอียงน่ะ
เออ
ก็ตรงกันกับแม่น้องพี่มตีตัวนี้แปดห้าหนึ่งนี่
แม่ของพี่มักเจ็ดหาหนึ่ง
ออกมาเจ็ดห้าหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เจ็ด
ชอบ
แม่นเพราะว่างูแม่ของพี่คือเป็นมักเจ็ด
ห้าหนึ่ง เป็นเจ็ดเนาะคันงู
จ้ะ แม่น
อันนี้คือบ้านเลขที่เนาะ
จ้ะเป็นบ้านเลขที่ปู่
เจ็ดห้าหนึ่งตีไปเจ็ดห้าหนึ่งเด็กชอบ
น้องพิมพ์
จ้ะ
มานี่เลย
มันก็ตีให้สิก็ถือคือเทียอยู่นี่มันตีให้นะ
อืมคือได้ยินข่าวว่าเอียงเลขเอียงก็เก้าหาศูนย์มาใส่ก็
อ๋อ อันนั้น
ขอทูบบูชาขอตองวดเพิ่นขอตอง
อันเลขหลวงพี่มจ้ะเพิ่นล่ำถวาย
อืม
เพิ่นล่ำ
ปูทุกศีลใหญ่
งวด งวดเมื่อกี้เขามาค่ะจุดถูก
งวดมันก็เก้า
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามจากเขา
วันนี้งวดนี้ได้ตัวใดค่ะเลขถูก
โอ้ยเกือบ
งวดนี้เพิ่นได้เลข
เลขกอง
แตกสามตัวตัวนั้น
ไอ้
อืม เกือบสามตัว
แต่ว่า คันแตกเป็นเลข
พิษแต่
เก้าห้า
เก้านี่
เลขเก้า
ศูนย์จ้ะ
แม่ต่างประเทศได้บ่
ตัวนี้
เนาะ
หน่อย
อืมแต้ม
โอ
หลายล้าน
เดียว
เนาะ
้
แต้มเดียวนึงเนาะ
กะมี FC ได้หลายอยู่เด้จ้ะ
เลขถูกเก้าห้าศูนย์เนาะ
อืม พระเจ้าต้องได้ทั้งหลังเนี่ย
จ้ะแม่น
แม่น
ทั้งหลัง
เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะมีสองทั้งทั้งสองอย่างมันออกตัว
ภายในบ้านได้หลายอยู่ครับ
จ้ะแม่นเพราะว่ามันออกบทแล้วเนาะ
เดียวกันเนาะ ว้าถ้ามันแตกสามตัวเนาะคือสิสุดยอดอีหลี
เจ็ดสามเก้าสามก็จะซื้อ
มากเลยมาก
อืม
เลขถูก มากทุกโตเลยนี่
เลขถูกหลวงพี่มล่ำล่ำตัวงวดแล้ว
เลขใจบุญ
อืมเลขเจ็บ
จ้ะนี่ วางวันที่ใดกับหมู
อืม
อืม
วันพระใหญ่
วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่จ้ะ
อืม
เพิ่นล่ำ
พาไง
พระเอง
แล้วก็เพิ่นไปจับปิงปองก็เลย
แม่น
ตัวเดียวกัน
อันอันนั้นจะค่อยพอเพิ่นเพิ่นแล้ว
ครับเพิ่นได้อ่าสองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้าเนาะเลขปิงปองเนาะเอาอีก
สองศูนย์เก้า
เขียนตัวน้อย
เนาะ
สองศูนย์เก้า
แล้วเพิ่นไปจับน้ำปูเพิ่นว่าปูขอทรัพย์เด้อเด้อเพิ่นว่าหลวงพิมพ์
สองศูนย์เก้าตี
น้องพิมพ์มา เออ
ไปห้องบอกปู
อืม
เพิ่นก็เพิ่งไปทั่วแม่น
เบิกทราบบ่ลูก พูดกันเลยให้สองศูนย์เก้าเลยตี
เพิ่นก็ได้ว่าสองศูนย์เก้า
อืม
ปูพี่มันขอทรัพย์เด้อนะ
อืม
เวลาไปล่ำถวายแล้วอีหยังก็สร้างเพิ่นก็สิขอปู
เฮามาตีซอยกันนะแน่นอนนี่สิเป็นหยังคันแม่นแม่นางพิมพ์ตี
นอน
นี่เทียน
วันนี้ก็แมงมัน
ๆบ่มีหนอนดิ
ใกล้ตายเนาะ
บ่มีหนอนดิ
เป็นน้องน้อง
น้องโอ้น้องน้อง
น้องน้อง
น้อง
กันหนึ่งก็เอาตอนเนาะ
บ่แล้วก็
น้อง
แต่ฝ่ามือนี่นะ
เดมือออกไปจังซี่
หาแล้วเนาะ
นี่ฝ่ามือนี่เนาะ
จ้ะ
มือกะหาแล้วนะ
เป็น
เพิ่นสิ
เด็ก
หาเด้
มาย่ำอันนี้ก็บ่จักนี่เนาะ
ห้า
หาแล้วก็หนึ่ง
อืม
แม่น
ไก่กับเก้าบ่
ไก่เก่าบ่แต่ว่านอนตายเต็มอยู่บัด
เดี๋ยวเขียนใหม่
ตายอีกตายอีกเด้อค่ะใจบุญ
ศูนย์เก้าห้าศูนย์หรือบ่
เลขมันก็เก่าหาศูนย์พอดี
อืม
เก้าห้าศูนย์เก้าห้าหนึ่งบ่เนาะ
อืม เท่านั้นแหล้ว
นั่นแล้วค่ะก็ที่ได้
เนาะ
เลขมันก็
นี่แหล้ว
นั่น
แต่ว่าอันอันนี้ก็เป็นอัน
ก็อยู่ในนี่แหล้ว
แปดหาหนึ่งอันนั้นก็
นี่คือเก่าเนาะ
ถือกแล้วท้ายมันถือกเบิด
ค่ะ
เนาะ
แล้ว
ถือแล้วนี่แสดงว่าถือแล้วเพิ่นมาย่ำซื่อๆเนาะเดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน
แต่ว่าฟันคักฟันแน่กับที่ว่าเห็น นี่แหละ เห็นงูนี่แหละ
ฝันจัง
ฟันจนสอนสู่พอหนองพี่มันฟังนี่แหละ
ลูกขึ้นมาฝันยังมาสอนยังมาขึ้นเลยบ่
เครื่องข้นเครื่องงู
แต่เศร้ามากเพราะว่าหูเมียตอนเศร้าพอดีฝันตอนขอนแกงพอดีจ้ะ
อ๋อค่ะ
อันละเป็นเป็นเลข
แม่นแม่น
อืม
แม่นเดี๋ยวนี้เนาะ
ฟัน
จ้า
มาขอน
แม่น
ฝันเกี่ยวกับสารปูว่าซั่นฝันว่าเห็นแม่ยิ่งแต่ว่าใส่ชุดไทยแต่ว่าพอเหลียวเบิ่งตอนข้างล่างเพิ่นสิเป็นงู
แก่นเนาะ
อืม
แต่ว่าทางเทิงนี่เป็นใส่ชุดไทยคือแต่ว่าสิมาล่ำ
เว้า เว้าเรื่องนี้ยามในขน
คนลูกหยาบโลด
บ้าน
ปู
ขนลุก
เลขที่ปู่
ยา
วืบตลอดเลย
โอ้ย เอาตรงๆเลยเด้อปูยางวดนี่
ถ้าว่าสังเกตเบิ่งเด้อเฮามาสัมภาษณ์อยู่นี่ตรงยามได้คันเฮาได้ออกคลิปแม่น้องพิมพ์หรือว่าพ่อน้องพิมพ์ถูกตลอดนี่ค่ะ เลขนี่
แมน
ค่ะ
ถือตลอด
ก็เขาผู้หนึงกับเขาผู้หนึง
แม่นค่ะ
บ่เขาคนหนึ่งกับเขาผู้หนึ่งละ
แม่นจ้ะ
แม่น
แต่ส่วนมากเขาสิมาเร็วแล้ว ก็เลยลืม
ลืมกล่องสุดท้ายเนาะอีหลี
แมน
แม่นจ้ะ
ทั้งทั้งทั้งหางที่เอามาตองหวดแม่แม่น้องพิมพ์ยังยังบ่ฝันจังซี่ก็ได้เฮาได้แต่คลิป
เลยลืม
แม่น
พอน้องพิมพ์ไปจังซี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แมน
ตั้งแต่กันว่าแม่น้องพิมพ์สิเป็นคนเดียวคันฝันฝันแต่คันบ่ฝันคือบ่ฝันเลยเด้อจ้ะ
บัดมื้อ ค่ะ
จะฝันฝันสั้นๆจะบ่ฝันยาว
ฝันสั่นๆแม่นๆนี่นะ
เขียน
นั่นละฟันฟันสันสันแม่นแม่นๆนี่ละดี
ค่ะ
ขันยาวแล้วตียากเด้
แม่นอยู่ค่ะ
มันไปทั่วทีบ
ฝัน
ไม่เขียนเลยกัน
สั้นๆแม่นๆ
เอาถาแป๊บหนึ่งได้อค่ะ เดี๋ยวจะโซ่ตัวเลขให้เบิ้งค่ะ
ช่วงนี้น้องพิมพ์ก็มีแต่ไปล่ำ
ค่ะ
บ่ค่อยได้อยู่คือกันจ้ะมอไซค์ก็นำไปฮอดสังคอมหมดแล้วจ้ะ
ติด แม่น้องติดงานตลอดตัวนี้
สุดยอดเนาะ
เก่งเก่งคัก
เอาให้ถือตรงๆเด้อบันจะได้ขี่รถ
ที่ได้อันเออได้รถเก๋งหน่อยนะลูกเนาะเพราะว่าได้ตากแดด
ขี่ล้อ แมน
เออว่าซั่น
ตากลมเนาะ
เออ
เดี๋ยวตน
เดี๋ยวรถเก๋งนะลุงเนาะ
เดี๋ยวตนตากแดดฮ้อน
เออเอาทูบทูบน้องพี่มาแล้วจุดสามตัวแตกหรือว่าปิงปองนี่แล้วซอยลูกซอยหลานนะลูกเนาะ
เด้ อปูยาเอ้ย สามตัวแตก
ให้มิลีได้หลายๆล้วน
ไม่
จังวะ
ให้ไม่ได้ได้ละน้องน้องพิมพ์ก็ได้คือกันเด้อ
ขี่รถตากแดดเต้แห่งร้อนเนาะโอ้
FC ได้ แอดมินได้กะน้องพิมพ์ก็ได้คือกันนั่นละ
เก่งคัก
ก็หันตรงก็ไอ้งานมันเกิดเพิ่นวันที่สิบแปดเนาะเพิ่นก็ถือเลขเจ็ดสามเนาะเพิ่นก็ให้ค่าขนมน้องพิมพ์
เออ
นั่น
ได้กินได้ย่าง
จังซั่นแล้ว
อืม
วันที่สิบแปดมีนา
โอ้งานมันเกิดเพิ่นวันหนึ่งหัน
แม่นน่ะพอดีก็พาเพิ่นไปร่ำถวายปูกับคุณ
บอกสุเบินฟังพี่น้องเขาฟังเนี่ย
อยู่สร้างค่ำ
เห็นบ่ปีกายนี่ ที่ว่าเลาะเลขจะออกกันบ่พ่อพ่อหอดงานมันเกิดของพิมพ์
ค่ะ
เลขออกมางวดหนึ่งเราสีมาออกใส่งานมันเกิดของพิมพ์ปีกายสิบแปดนี่แหละ
อืม เหนือประมาณ
ที่
สิบแปด
อืมแม่นแม่นออกออกออกหลังออกหลังเนาะ
อืม
แมน
ออกหลังงานวันเกิด
มีสิบ
อืม
แม่น
แปดพอดีบ้านเลขที่ปูเลย
เด็กแม่นห้าแปดหนึ่ง
เออ อยู่นี่
นั่นเลย
อยู่ในนี่ห้า
แปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่งเนาะ
นั่นเลยแปดห้าหนึ่ง
เขียนทับน้องกันนะ
ทับ
สามหกสามเนาะ
สาม หกสาม
เออค่าเป็นรางวัลที่หนึ่งนี่เฮ่เลย
ได้หกตัวเนาะ
หกตัว
นี่
พูดน่ะ
นี่ นี่เด็กจับปิงปอง
เอาบาดนี้
หกตัวตีป้า
เลขของพิมพ์
ด
นี่เอา เอาโชว์หน่อยค่ะ
หกตัวตรงตรง
นี่แค่นี้นะนี่เนาะนี่งาม
เดี๋ยวให้ทางแอดมินขึ้นเบอร์โทรให้นั่นเนี่ยเด้อให้พี่น้องเขาเห็น
โอ้เบอร์โทรป่ะเบอร์ยังมาเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้นี่ให้ก็ได้
เขียนใส่ในสมุดเลย
มามาหนูเขียนให้
มาเขียนเขียนใส่ในสมุดก็ได้
ๆมีแค่ข้างล่าง
ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อตรงนี้มีงานร่ำถวายปูญา
อยากอยากได้ล่ำอยากล่ำเนาะอยากเอาน้องไปล่ำบวงสรวงเนาะ
อืม
พอได้เป็นทุนค่ารักษาของน้องศูนย์หกสองครับสามห้าสาม
ทุนเบอร์โทรยังจ้ะ
เดี๋ยว
สองสามห้าสาม
ศูนย์หกห้าหก
ศูนย์หกเอานี่โทรสามารถโทรติดต่อได้เนาะ
เอา
ตลอดยี่บห้าชั่วโมง
แถมมาอีกหนึ่งชั่วโมง
เออ
อ่ะ
ยี่สิบห้าชั่วโมงเลยเต็มเต็ม
โอ้เลยได้
นี่ตัวเลขแม่น้องพิมพ์เนาะ
ๆเนี่ยแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ค่ะแคปหน้าจอไว้นี่เขาฝันเอาจะหน่อยสรุปเนี่ย
ว่าจื้อบ่ได้ปานใดดิเฝ้าได้ซุ่มจื้อได้
ขอสรุปเลขแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะวันหนึงกับแม่น้องพิมพ์ก็ได้เว้าเลขความอ่าเว้าความฝันให้ฟังแล้ว แต่ตอนงวดแล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้บ้านเลขที่ปูเนาะคะที่แม่น้องพิมพ์ฝันว่า เห็นคนเครื่องนึงหรือว่างูเครื่องนึงเนาะเราเลื่อยเข้ามาในนี้มาค่ะเข้ามาในศาลนี้เนาะ
แม่นจ้า ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตีบ้านเลขที่ปูแปดหาหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าน้องพิมพ์แม่น้องพิมพ์บ่ได้บอกหรอกว่าทับหนูเอามาเบิดทุกโตเลยค่ะสามหกสามค่ะ ชอบส่วนตัวแม่น้องพิมพ์ที่ตีฟันว่าน้องอยู่ในมือเนาะค่ะ แม่น้องพิมพ์ก็ได้ตีเป็นเจ็ดห้าหนึ่งนะคะ เลขถูกน้องพิมพ์งวดเมื่อกี้นี่แตะเกือบแตกสามตัวค่ะ ได้เก้าเจ็ดสามเนาะงวดนี้ก็ได้จุดได้เก้าห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ในส่วนเลขปิงปองเมื่อนั้นไปไซก็ค่ะแม่น้องพิมพ์
วัด
วัดคำชีดา
วัดคำสีดา
อ๋อไปวัดศรีดารามเนาะ
จ้า
ค่ะ น้องน้องพิมพ์ไปเบิกทรัพย์น้ำปู
ไปเบิกทรัพย์
จ้า ขอทรัพย์ปู่เบิกทรัพย์
ขอทรัพย์น้ำปูจับปิงปองออกมาได้สามตัวตรงๆไปละ
จ้า
สองศูนย์เก้าค่ะท่านผู้ชมเปิดโทรอยู่ด้านล่างเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจ ติดต่อน้องพิมพ์ที่อยากอ่า ไปร่ำงานบวงสรวงเนาะค่ะ หรือว่างานอีหยังก็ได้แมันมาค่ะพี่โอ
ครับยกเว้นงานดำครับ
ยกเว้นงานดำ
อ๋อ ยกเว้นอันนี้บ่รับเนาะ
จ้า
ค่ะ สามารถโทรติดต่อแม่น้องพิมพ์ได้ตลอดทุก 25 ชั่วโมงเนาะค่ะ พอน้องพิมพ์มาเนาะค่ะ เอาตัวเลขก็ได้แล้วก็
ค่ะ
ก็ตีรบกวนแม่น้องพิมพ์สนิทเนาะต่อไปก็ตีสัมผัสพ่อน้องพิมพ์แล้วบัดนี้ค่ะ ขอบคุณพี่โอหลาย ๆ ค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
เอา